ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในเรื่องของการศึกษาธรรมและฟังธรรม ปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยยกเนื้อความและอรรถกถาของมหาโคสิงคสารสูตรมาร่วมกันศึกษาค่ะ ซึ่งพระสารีบุตรนั้นได้กราบทูลแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า โดยนัยยะที่พระอริยะทั้งหลายเหล่านั้นได้กล่าวกับท่าน จนถึงเรื่องราวว่าด้วยวิหารสมาบัติเป็นโลกิยะและโลกุตละ ซึ่งท่านพระกังขาเรวตะได้เป็นเอตทัคคะในทางด้านนี้ หลังจากนั้นพระบรมศาสดาได้ตรัสว่า สาธุสาธุสารีปุตตะ ความว่าสาธุการนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานแก่พระอานนทเถระ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสกับพระสารีบุตรเถระ ในที่ทั้งปวงก็มีนัยยะนี้ บทว่ายถาตังอานันโท ความว่าก็อานนท์เมื่อจะพยากรณ์โดยชอบ พึงพยากรณ์ฉันใด พยากรณ์แล้วฉันนั้น อธิบายว่าพระอานนท์พยากรณ์ตามสมควร คือเหมาะสมแก่อัธยาศัยของตนนั้นแล จริงอยู่พระอานนท์เถระเป็นพหูสูตรด้วยตนเอง แม้อัจฉาสัยของท่านตั้งอยู่อย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เพื่อนพรหมจรรย์ในศาสนา พึงเป็นพหูสูตรดังนี้ เพราะเหตุไร เพราะว่าสิ่งที่ควรหรือไม่ควร สิ่งที่มีโทษหรือไม่มีโทษ โทษหนักหรือเบา แก้ไขได้ แก้ไขไม่ได้ ย่อมปรากฏแก่ภิกษุพหูสูตร ภิกษุผู้พหูสูตร พิจารณาพระพุทธพจน์ที่ตนเรียนแล้ว คิดว่าศีลท่านกล่าวไว้แล้วในที่นี้ สมาธิท่านกล่าวไว้แล้วในที่นี้ วิปัสสนาท่านกล่าวไว้แล้วในที่นี้ มรรคผลนิพพานท่านกล่าวไว้แล้วในที่นี้ บำเพ็ญศีลในที่มาของศีล บำเพ็ญสมาธิในที่มาของสมาธิ ยังวิปัสสนาให้ถือเอาห้องในที่แห่งวิปัสสนา เจริญมรรคย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งผล เพราะฉะนั้นอัจฉาสัยของพระเถระย่อมเป็นอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เพื่อนพรหมจรรย์ของเราเรียนนิกายหนึ่งหรือสองสามหรือสี่หรือห้านิกายแล้วพิจารณาอยู่บำเพ็ญศีลเป็นต้นในที่มาแห่งศีลเป็นต้นพึงทำให้แจ้งซึ่งมรรคผลและนิพพานโดยลำดับแม้ในวาระที่เหลือก็มีนัยยะนี้ เนื่องจากท่านมีความจดจำและความเข้าใจในพระธรรมทั้งสามหมวดท่านจึงสามารถที่จะน้อมระลึกตรึกตรองได้อยู่เสมอและมีจิตโสมนัสยินดีที่จะเห็นเพื่อนพรหมจารีทั้งหลายเข้าถึงอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาจนแทงตลอดมรรคผลนิพพานค่ะ จริงอยู่ท่านเรวัตะพอใจในฌานยินดีแล้วในฌานเพราะฉะนั้นท่านมีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเพื่อนพรหมจรรย์ของเรานั่งผู้เดียวทำกสิณบริกรรมยังสมาบัติ8ให้เกิดเจริญวิปัสสนามีฌานเป็นปทัฏฐานพึงทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรมเพราะฉะนั้นจึงพยากรณ์อย่างนี้เราฟังเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าแต่ละท่านที่มีความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งท่านก็ปรารถนาจะเห็นผู้อื่นนั้นได้เข้าถึงในเอตทัคคะที่ท่านมีความชำนาญนั่นเองมีความปรารถนาดีมีจิตอ่อนโยนปรารถนาให้ผู้ที่อยู่ร่วมด้วยนั้นได้เข้าถึงธรรมอันประเสริฐที่ท่านได้เข้าถึงแล้วในแต่ละองค์แต่ละองค์เพราะฉะนั้นภิกษุใดที่มีความปรารถนาที่จะเข้าถึงธรรมะอย่างใดอย่างหนึ่งจึงไปหาภิกษุที่ท่านเหล่านั้นชื่นชมยินดีค่ะท่านพระอนุรุทธะมีทิพยจักษุท่านมีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเพื่อนพรหมจรรย์เจริญอาโลกกสิณเห็นสัตว์ทั้งหลายกำลังจุติและอุบัติในจักรวาลหลายพันด้วยทิพยจักษุยังจิตให้สังเวชพระวัตภัยเจริญวิปัสสนาพึงทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรมเพราะฉะนั้นจึงพยากรณ์แล้วอย่างนี้พระอนุรุทธะเราก็ทราบว่าท่านเป็นผู้มีทิพยจักษุแม้ในวาระการปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เป็นผู้คอยพยากรณ์ว่าพระบรมศาสดานั้นกำลังจะเข้าถึงการปรินิพพานหรือยังท่านมหากัสสปะเป็นทุตวาทะท่านมีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเพื่อนพรหมจรรย์เป็นทุตวาทะ ยังตัณหาพร้อมทั้งปัจจัยให้เหี่ยวแห้งด้วยอานุภาพแห่งธุดงค์แล้วกำจัดกิเลสมีประการต่างๆแม้เหล่าอื่นเจริญวิปัสสนาพึงทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรมเพราะฉะนั้นจึงพยากรณ์แล้วอย่างนี้ธุดงค์คุณนั้นเป็นเครื่องกำจัดกิเลสชื่อว่าเป็นข้อปฏิบัติประเภทวัดที่ผู้สมัครใจจะพึงสมาทานประพฤติได้เป็นอุบายขัดเกลากิเลสส่งเสริมความมักน้อยสันโดษซึ่งท่านพระมหากัสสปะท่านเป็นเอกตถคะในด้านนี้ท่านจึงพยากรณ์ตัวท่านเองอย่างนี้ค่ะ และหากภิกษุใดที่ปรารถนาเพื่อจะทำธุดงควัตรก็มาอยู่กับท่านค่ะท่านพระมหาโมคคัลลานะถึงที่สุดแห่งสมาธิบารมีส่วนลำดับจิตอันสุขุมลำดับขันธ์ลำดับธาตุลำดับอายตนะการเข้าฌานก้าวลงสู่อารมณ์การกำหนดองค์การกำหนดอารมณ์การตัดองค์การตัดอารมณ์เจริญโดยส่วนเดียวเจริญโดยสองส่วนดังนั้นจึงปรากฏแก่ผู้เรียนอภิธรรมเท่านั้นก็ผู้ไม่ได้เรียนอภิธรรมเมื่อจะกล่าวธรรมะย่อมไม่รู้ว่านี้เป็นสกวาทะนี้เป็นปรวาทะยังแสดงปรวาทะว่าเราจักแสดงสกวาทะยังแสดงสกวาทะว่าเราจักแสดงปรวาทะย่อมกล่าวลำดับธรรมะให้ผิดส่วนผู้เรียนอภิธรรมย่อมแสดงสกวาทะโดยสกวาทะแน่นอนหรือปรวาทะโดยปรวาทะแน่นอนย่อมไม่กล่าวลำดับธรรมะให้ผิดเพราะฉะนั้นพระเถระมีความคิดอย่างนี้ว่าโอ๋หนอเพื่อนพรหมจรรย์เป็นนักอภิธรรมยังฌานให้อย่างลงในที่อันสุขุมเจริญวิปัสสนาพึงทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรมเพราะฉะนั้นจึงพยากรณ์แล้วอย่างนี้ ท่านพระมหาโมคคัลลานะนั้นเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอภิธรรมกถาด้วยนะคะและท่านเป็นธรรมกถึกการที่มีสมาธิที่มีกำลังกล้าจึงทำให้เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมเพราะฉะนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่มีปัญญาเฉียบแหลมว่องไวและสามารถเข้าถึงลักษณะของธรรมะในอภิธรรมนัยได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะท่านพระสารีบุตรถึงที่สุดแห่งปัญญาบารมีย่อมสามารถยังจิตให้เป็นไป ในอำนาจของตนได้ด้วยปัญญา ผู้มีปัญญาสามหาสามารถไม่จริงอยู่ ผู้มีปัญญาสามเป็นไปในอำนาจแห่งจิตที่เกิดขึ้น ดิ้นรนไปแล้วข้างนี้และข้างโน้น 2-3 วัน ถึงความเป็นคฤหัสถ์ประสบความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ เพราะฉะนั้นพระเถระมีความคิดอย่างนี้ว่า โอ๋หนอ เพื่อนพรหมจรรย์ไม่เป็นไปในอำนาจแห่งจิต ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจของตน ปราบความเสพติด ข้าศึก และความดิ้นรนทั้งหมดของจิตนั้น ไม่ให้ออกไปภายนอก แม้เล็กน้อย เจริญวิปัสสนา พึงทำให้แจ้งซึ่งโลกุตตรธรรม เพราะฉะนั้นจึงพยากรณ์แล้วอย่างนี้ วิธีสังเกตว่าเราเป็นกลุ่มไหนใช่ไหมคะ ท่านพระสารีบุตรนั้นมีปัญญากล้า เพราะฉะนั้นท่านจึงสามารถที่จะควบคุมจิตให้อยู่ได้ด้วยปัญญา แต่เรานั้นปล่อยให้จิตไปตามกระแส ซึ่งนั้นหมายถึงว่าเป็นไปด้วยโลภะโทสะและโมหะได้โดยง่าย ท่านจึงกล่าวว่าประสบความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ ส่วนบุคคลใดที่คิดจะออกจากอำนาจของจิตนั้น จะต้องฝึกจิตให้เป็นผู้มีปัญญา การที่จะมีปัญญาได้นั้นก็ต้องเป็นผู้มีสมาธิที่มีกำลังกล้า เมื่อออกจากสมาธิที่มีกำลังกล้า จึงสามารถเพ่งเป็นไปในขันธ์ ในธาตุ ในอายตนะหรือในปฏิจจสมุปบาท ได้ตามเวลาที่ต้องการ และหากมีความเคร่งเครียดเกิดขึ้น ก็สามารถที่จะกลับเข้าสู่สมาธิ เพราะฉะนั้นท่านพระสารีบุตรนั้น จึงมีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านสมาธิและปัญญาเช่นกันค่ะ บทว่าสัพเพสังโวสารีปุตตะ สุภาษิตัง ปริยาเยนะ ความว่าดูก่อนสารีบุตร เหตุแห่งความงามด้วยพวกภิกษุ ผู้ยินดีในฌานบ้าง ผู้ได้ทิพจักษุบ้าง ผู้ธุดงควาถาบ้าง ผู้นักอภิธรรมบ้าง ผู้ไม่เป็นไปในอำนาจแห่งจิตบ้าง สำหรับสังฆารามมีอยู่ เพราะฉะนั้นคำของพวกเธอทั้งหมดเป็นสุภาษิตโดยปริยาย คือเป็นสุภาษิตด้วยเหตุนั้นแล หาเป็นทุพภาษิตไม่ เราได้ฟังสุภาษิตของภิกษุผู้เลิศถึง5องค์แล้ว ลำดับต่อมีดังนี้ค่ะ ว่าอปิจะมะมาปิสุนาถะความว่าอีกอย่างหนึ่งพวกเธอจงฟังคำของเราบทว่านตาวาหังอิมังปัลลังกังพินทิสสามิความว่าเราตั้งความเพียรมีองค์สี่นี้แล้วจักไม่ทำลายคือจักไม่เลิกนั่งขัดสมาธิเพียงนั้นได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละสิริราชสมบัตินี้ได้ด้วยพระญาณอันแก่กล้าทรงออกพิเนศกรมเสด็จขึ้นโพธิมณฑลโดยลำดับทรงตั้งความเพียรมีองค์สี่ประทับนั่งขัดสมาธิเป็นการชัยชนะ มีพระทัยมั่นทรงทำลายล้างสมองของมารทั้งสามแล้วทรงยังหมื่นโลกธาตุให้บรรลืออยู่ทรงแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณในเวลาใกล้รุ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอามหาโพธิบัลลังก์นั้นของพระองค์จึงตรัสอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เมื่อทรงอนุเคราะห์ชนผู้เกิดในภายหลังทรงแสดงข้อปฏิบัติอันเป็นสาระแก่กัลยาณปุถุชนจึงตรัสอย่างนี้จริงอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นว่าในอนาคตการกุลบุตรผู้มีอัจฉาสัยอย่างนี้จักสำเนียกเห็นด้วยประการฉนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อตรัสมหาโคสิงคสูตรจึงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรภิกษุในศาสนานี้กลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตแล้วนั่งขัดสมาธิตั้งกายให้ตรง ดำรงสติมั่นเฉพาะหน้าว่าจิตของเรายังไม่หมดความถือมั่นยังไม่หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพียงใดเราจะไม่ทำลายบัลลังก์นี้เพียงนั้นดังนี้ดูก่อนสารีบุตรป่าโคสิงคสาลวันพึงงามด้วยภิกษุเห็นปานนี้แล ฟังแล้วเข้าใจชัดใช่ไหมคะเพราะภิกษุทั้งหลายที่อยู่ในป่านั้นมีความงดงามด้วยข้อประพฤติที่พ้นแล้วจากอาสวะทั้งสิ้นแต่ปุถุชนที่เกิดขึ้นในภายหลังปรารถนาจะตรัสรู้ตามหมู่พระอริยะทั้งหลายเหล่านั้นจะประพฤติอย่างไร พระองค์จึงได้ตรัสตามที่กล่าวมาแล้วนั่นเองค่ะ ภิกษุทั้งหลายคิดว่าพวกเราจะถือเอาอัจฉาสัยของพระผู้มีพระภาคเจ้าดังนี้กลับจากบิณฑบาตในภายหลังภัตตั้งความเพียรมีองค์สี่มีใจแน่วแน่จากสำคัญสมณธรรมอันตนควรทำว่าพวกเรายังไม่บรรลุอรหัตจักไม่ทำลายการนั่งขัดสมาธินี้ดังนี้ภิกษุเหล่านั้นปฏิบัติแล้วอย่างนี้จักทำที่สุดแห่งชาติชราและมรณะได้โดยวันเล็กน้อยเท่านั้นนี่ท่านพยากรณ์เอาไว้นะคะว่าหลังภัตแล้วเราจะต้องประพฤติปฏิบัติในข้อปฏิบัติที่เราใส่ใจบางท่านนั้นปรารถนาจะเจริญกายคตาสติท่านก็ตั้งมั่นนั่งขัดสมาธิทบทวนในกายคตาสติจาก1ถึง5จาก5ไป1จาก6ไป10จาก10ไป1ทบทวนไปมา จนครบอาการ32แล้วตามที่พระองค์ทรงบัญญัติแต่งตั้งไว้อย่างละเอียดลุ่มลึก เมื่อมีสมาธิตั้งมั่นดีแล้ว ออกจากสมาธิมาพิจารณารูปธรรมเหล่านั้นโดยความเป็นอสุภะตามอาการที่พระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้แล้วหลังจากนั้นเห็นชัดด้วยความเป็นอสุภะและมีสมาธิตั้งมั่นมีโอกาสเข้าถึงฌานจิตเหล่านี้และน้อมมาพิจารณารูปนามขันธ์ห้าในที่สุดก็สามารถจะถึงที่สุดแห่งการดับชาติชรามรณะได้โดยวันเล็กน้อยเท่านั้นนี้เป็นตัวอย่างของการพิจารณาธรรมะเท่านั้นเองนะคะแต่แต่ละท่านนั้นมีอัธยาศัยที่แตกต่างกันออกไปจะมีธรรมะหมวดไหนเป็นที่ตั้งต้นก็แล้วแต่ค่ะแต่ที่แน่นอนก็คือในเรื่องของรูปธรรมนั้นก็มีธาตุกรรมฐานซึ่งเราจะต้องรู้และทำความเข้าใจในเรื่องของรูปธรรมทั้งหมดค่ะดังนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงอนุเคราะห์ชนผู้เกิดภายหลังนี้ทรงแสดงข้อปฏิบัติอันเป็นสาระแก่กัลยาณปุถุชนจึงตรัสอย่างนี้บทว่าเอวะรูเปนะโขสารีปุตตะภิกขุนาโคสิงคสาละวนังโสเพยยะความว่าดูก่อนสารีบุตรป่าโคสิงคสาลวันพึงงามด้วยภิกษุเห็นปานนี้โดยตรงแล จบพระธรรมเทศนาด้วยอนุสนธิดังนี้แล จบอรรถกถามหาโคสิงคาสารสูตรที่2เราได้ฟังสิ่งอันประเสริฐนี้จะเห็นได้ชัดถึงความวิจิตรของจิตในการศึกษาพระสัทธรรมและกระทำกิจในพระศาสนานี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปในหมู่อริยสงฆ์ที่กล่าวแล้วในมหาโคสิงคาสารสูตรทั้ง6องค์เป็นแบบอย่างอันประเสริฐของผู้ตรัสรู้ไปแล้วแต่เราก็ได้ชื่นใจว่าพระองค์ได้อนุเคราะห์พวกเราโดยการแสดงรูปแบบเอาไว้อย่างชัดเจนว่าหลังพัดแล้ว ต้องมานั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงพิจารณาธรรมะแล้วแต่ว่าเราจะมีอัธยาศัยแบบใดก็พิจารณาไปตามธรรมะที่เรามีความตั้งมั่นนั้นๆค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ